ตัวลูกเล็กน่ารัก มันใช้ปีก
ไล่มันทำไม ฮะ เอา มา เอาตังค์ไปหยอดขนมปังเลยเร็ว
เอาจานไปหยอด
เอาตังค์หยอดขนมปัง โยนให้มันเลย โยนให้ปลาเลย
ปีกโคตรแรง
อ่ะโยน
พ่อครับ เอา
มาพ่อแกะให้
ชอบกินขนมปังไหม
ชอบ อ่ะโยน ฉีกด้วย ฉีกให้มันเล็กๆ นกปากมันเล็กไง อันนั้นเกลโยน
โยนดูนี่
โยนลงสิ ตุ้ม
เอา อันนี้ชิ้นใหญ่
แล้วพี่กวางทำไมไม่ให้ปลาบ้าง
ก็ผมกำลังให้ไง
ให้อะไร
ปลา
นี่มันนกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ปลา
ยังไง แย่งกันอีกแล้ว
กวางยืนให้ตรงนี้เหรอ ทำอะไร จะไปไหน
มาหาพี่
เอาไปหาพี่อ่ะ มายืนตรงนี้กัน ระวังตกนะ
ดูพี่โยนให้แม่
ไม่ต้องกลัวอ่ะ ยืนตรงนี้ ยืนกับพ่อนี่ อ่ะ โยนให้ปลาไป
ไม่
งั้นก็ไปขึ้นตรงโต๊ะ
แย่งกันอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวแบ่งกันนะ แย่งกันได้ด้วย
มานี่เร็ว
วีวีโว ชัดไปเลย วีวีโอ จับกันด้วย
โอ้โห ตัวใหญ่ อ่ะ โยนลงไปให้ปลาเลย
เดี๋ยวโยนให้ตัวใหญ่นะ จิ้มชิ้นนี้ใครจะกิน ผม หยิบมาแล้ว ไปโว้ว นะ นั่นไงเดินน้ำน้ำ น้ำน้ำ
โยนลงไป โอ้โหโยนไกลเลยเหรอ
นั่นไง อู้มีคนของกินน้องเกลเลย
ไม่ต้องลงไปนะแค่นี้พอแล้ว
ทางนี้ เงา แล้ว
โยนลงไป ตุ่ม เก่งกับมันอีก หมดยัง
ไม่หมด
ไม่หมดก็โยนให้มันหมดสิ ไม่เทหยิบทีละอัน โยนให้นกด้วยอันหนึ่ง
แก้วแบ่งพี่ด้วย
หมดแล้วบอกพี่สิ
ไปแล้ว
ครับ คนละอันแบ่งกับพี่คนละอัน
เอามาให้พี่ มาขอจับหน่อยนี่ ไป จะไปกินอ่ะ มันกินนะมันต้องใช้ปากจิกเลย มันต้องใช้ปากจิก แต่แย่งกันเนี่ย แย่งกันไปชิ้นนี้ ใครเอานี่
มาเร็วจะได้ไปล้างมือ
พอเป็นของเจ้าง่าย
น้องเกลไปทิ้งขยะสิลูก โยนให้ปลาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งทีเดียว
ของได้ ของได้
ไปเดินไปเลย
ของ
โอ้โหนกมาเต็มเลย
หน่อย เนี่ยแย่ง ไม่ได้ดิ เนี่ยกินลัน ไม่ให้
นกเต็มเลย มาเร็ว
ไว้สูงเลย
แล้วเอากระดาษอะไรมาน่ะถือกระดาษอะไรมาเอาไปทิ้งสิ
พ่อครับน้ำเริ่มท่วมแล้ว เริ่มขึ้นมาไกลแล้ว
เอาไปโยนทำไม มาเอามาโยนให้ปลาแล้วกลับบ้านกัน เอา ก่อนไปเตะทำไม มาโยนลงไปไปกลับบ้านกัน
ไม่เอา
เอา คือโบกลับเหรอทีเนี้ย
พ่อว่านะ ว่านะดูใหญ่
ดูอะไรล่ะ อ่ะโยนไปให้ปลา โอ้ยให้มันน้อยจังอะ เอาอันใหญ่ๆเลย
เอาไป โอ้ มาเป็นฝูงเลย พ่อครับดูอย่าง
ไปไปล้างมือกัน
ไม่เอา
มาไปล้างมือเร็ว มาล้างมือ
เอ๊ะ นี่อยู่นี่
ไปไปล้างมือกลับบ้านไป
พ่อครับทำไมนกถึงเยอะ ถึงเยอะได้อะ
มันเยอะลูก